ถามกันว่าเอ๊ะทำไมการปฏิรูปการศึกษาของไทยอย่างเป็นทางการนะครับสี่รอบด้วยกันเนี่ยทำไมยังไม่ไปไหน
เราต้องสร้างวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมทางการศึกษาให้เกิดขึ้นให้ได้ในสังคมไทย
ในรัฐธรรมนูญก็ดีเนี่ยระบุไว้ชัดเจนใช่ไหมครับ มาตรา ห้าสิบสาม เด็กทุกคนต้องเรียนฟรี ปฏิบัติแล้วเนี่ยเด็กเรียนฟรีจริงหรือเปล่า
โดยในปีนี้อาจจะมองเห็นได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบตามสถานการณ์นะคะของของเรื่องของเอ่อที่เรามีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะซึ่งทำให้เราต้องมีการจัดประชุมออนไลน์นะถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสนะคะจากการที่เราได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะคะซึ่งมีอุปสรรคบ้างนะคะแต่ก็เป็นถือเป็นการเรียนรู้ในการที่จะร่วมกันดำเนินงานนะคะวัตถุประสงค์ในในวันนี้นะคะก็เพื่อการสร้างความรู้ความเข้าใจและก็ความตระหนักเกี่ยวกับความท้าทายและก็ความสำคัญของภาคเอกชนนะคะในการที่จะร่วมกันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการด้านการศึกษาในยุคดิจิทัลนี้นะคะ
คือสภาการศึกษาเนี่ยกำลังทำอยู่สองเรื่องใหญ่ๆวันนี้ก็คือเรื่องของแผนการศึกษาชาติจริงแผนการศึกษาชาติใหม่เนี่ยกับการที่เราเราพูดถึงพรบการศึกษาแห่งชาติเมื่อกี้เนี่ยนะครับคือมีคณะกรรมการนโยบายแห่งชาติหรือซุปเปอร์บอร์ดกำหนดให้มีแผนการศึกษาชาติผมว่าบางทีหลายๆเรื่องที่พูดเมื่อกี้นี้มันสะกิดใจอ่ะมันสะกิดใจเหมือนว่ารูปแบบการจัดการศึกษาของเรามันน่าจะเป็นรูปแบบการศึกษาที่ที่ที่มันโปรกว่านี้ที่มันเป็นลักษณะของการที่ทุกคนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ทำให้การศึกษาเป็นเป็นของคนทุกคนอ่ะให้การศึกษาเป็นของกระทรวงศึกษาธิการหรือของรัฐบาลหรือของภาครัฐเท่านั้นมันจะเดินไปยังไงในออกมาแล้วมุมมองที่ออกมาแล้วมันมันส่งมันส่งต่อถึงอ่ะมันมันมีจิ๊กซอว์ต่อถึงกันนะไม่ใช่จิ๊กซอว์แบบของฉันของเธอเป็นไซโลนะครับเลยกลายเป็นเรื่องของการที่เราทำงานแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จและสิ่งที่เราจะทำให้การศึกษาได้ได้พัฒนาให้เกิดเป็นรูปธรรมได้นั้นกลไกที่ขับเคลื่อนก็ต้องก็ต้องช่วยกันในหลายเรื่อง
ด้วยความสำคัญของการมีส่วนร่วมในบทบาทของภาคเอกชนในการจัดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ ด้วยการศึกษาในยุคดิจิทัลที่ได้กล่าวมานะคะ จึงเป็นที่มาของการจัดการประชุมทางวิชาการ หรือว่า OEC Forum ในวันนี้นะคะ ในหัวข้อเรื่องบทบาทของภาคเอกชนในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยการศึกษาในยุคดิจิทัล เพื่อเป็นเวทีในทางวิชาการในการสร้างความรู้ความเข้าใจความตระหนักนะคะ เกี่ยวกับความท้าทายและก็ความสำคัญในการมีส่วนร่วมของภาคเอกชน ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรค รวมทั้ง ข้อสรุปที่จะนำไปสู่การจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายในการจัดการศึกษาในยุคดิจิทัลของประเทศไทยนะคะ
ผมวันนี้ผมคุยแค่สาม สามเรื่องที่จะให้ท่านวิทยากรทั้งสามท่านเนี่ยนะฮะพูดสาม สามเรื่องเท่านั้นเอง ในเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องว่าท่านมองการศึกษายังไง หลายท่านมีประสบการณ์อะไรเยอะแยะเห็นโลกมามาก การศึกษาในโลกเลยนะฮะ ไม่ ไม่เฉพาะประเทศไทย อยู่เมืองไทยเนี่ยเห็นทั้งโลกเนี่ยเห็นยังไงบ้าง อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่ง สามหัวข้อเท่านั้นวันนี้ครับ ประเด็นที่สองก็คือกำลังทำอะไร และคิดจะทำอะไรที่จะช่วยพัฒนาการศึกษาของบ้านเมือง นะครับ แล้วเรื่องที่สามเรื่องสุดท้าย ถ้าเป็นไปได้ท่านอยากให้มีนโยบายอะไร เพราะวันนี้เนี่ยสภาการศึกษามีหน้าที่ที่จะกำหนดนโยบาย มีหน้าที่ที่จะช่วยทำให้แบบไม่ใช่คิดกันไปเองอะสภาคือเรื่องของการวิจัยเรื่องการค้นหาความจริง มีความจริงมีความรู้มีข้อมูลดีกว่ามีความคิดเห็นเนาะ นั่นแหละครับ คือ คือทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้จะมีค่ามากๆเลยนะครับ
ใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจุดสำคัญแล้วที่ภาครัฐเอกชนเนี่ยจะต้องนำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็มาสร้างสรรค์หนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการบุคลากรทางการศึกษา บริหารอย่างไรให้เด็กเรามีคุณภาพในอนาคต ประเด็นที่สองเราจะใช้นวัตกรรมอะไรบ้างที่มาช่วยขับเคลื่อนการเรียนการสอนเรื่องของคนในที่นี้หมายถึงผู้บริหารการศึกษาครูผู้อำนวยการนะครับเป็นส่วนสำคัญบวกกับการสร้างวัฒนธรรมองค์กรในโรงเรียน มันก็จะช่วยทำให้เรื่องของเด็กนักเรียน customer เรื่องของการบริหารเทคโนโลยี เรื่องของการบริหารข้อมูล เรื่องของการจัดการกระบวนการการศึกษาต่างๆเนี่ยมันหมุนไปได้
ผมมองว่าระบบการศึกษาไทยตอนนี้เนี่ยเราเรามีผู้รู้เยอะมากเพราะฉะนั้นผู้รู้ก็ระดมกันเข้ามาผู้รู้ก็เมื่อมีบทบาทหน้าที่มาก็พลิกไปอีกทางหนึ่งผู้รู้มาอีกคนอีกชุดหนึ่งรัฐบาลใหม่มารัฐมนตรีใหม่มาก็พลิกไปอีกทางนึงซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ไอ้ความนิ่งหรือความแน่นอนของการพัฒนาการศึกษาไทยเนี่ยมันไม่เป็นไปตามครรลองที่มันควรจะเป็นมันมีการกลับไปกลับมาตลอดผมมองปัญหาการศึกษาไทยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งซึ่งก็คงจะเหมือนกับระบบราชการหรือหน่วยงานราชการทั่วๆไปว่าเมื่อมีการเปลี่ยนผู้บริหารก็มักจะมีการเปลี่ยนนโยบายที่เป็นนโยบายหลักเพราะฉะนั้น การศึกษาไทยถึงถึงตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เรามีการปฏิรูปการศึกษาไทยในรอบครั้งหลังสุดก็คือเมื่อเมื่อประมาณปี สี่สิบสี่ กว่ารอบนี้มาเนี่ยที่ที่อย่างเป็นทางการเนี่ยผมคิดว่า ทิศทางมันยังไม่ไม่ไปไหนเรายังคง อยู่แถวแถววนอยู่แถวแถวเราต้องมีส่วนร่วมก็คือว่าร่วมกันตั้งแต่ต้นเลยในความหมายของเราก็คือว่าร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนร่วมกันทำร่วมกันลงขันแล้วก็ร่วมกันประสบความสำเร็จว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยเป็นความจำเป็นที่ยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยซึ่งเราเรียกกันว่ายุคดิจิทัลเนี่ยมันชี้ชัดให้เห็นความจำเป็นว่าเออมันจะปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งภาคใดภาคส่วนหนึ่งเนี่ยหน้าที่รับผิดชอบพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ขีดเส้นใต้นะ <laughs> ทรัพยากรมนุษย์มันมากมายไปกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้น ทรัพยากรมนุษย์หรือคนของไทยคนไทยเราที่จะผลิตออกมาเนี่ยมันต้องต้องทันกับการแข่งขันเราต้องรู้ว่าเรามีข้อจำกัดอะไรอันนี้สำคัญผมผมเชื่อว่าเราเราไม่สามารถที่จะทำทั่วทั้งประเทศให้เหมือนกันหมดได้หรอกเพราะแต่ละที่ก็มีจุดอ่อนจุดแข็งแต่ละที่ก็มีบริบทแนวคิดในเรื่องของการกระจายอำนาจเรื่องของการศึกษาอย่างเหมาะสมนะครับผมใช้คำว่าอย่างเหมาะสมเนี่ยมีความจำเป็นเพราะปัญหาของการศึกษาไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราจะย้อนกลับไปดูกลับไปอ่านประวัติศาสตร์การศึกษาไทยเนี่ยเราเราก็จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันรวมศูนย์อยู่ที่กรุงเทพ
อืม
ทั้งนโยบายทั้งความคิดทั้งทฤษฎีทั้งแนวคิดทั้งอำนาจทั้งงบประมาณทั้งทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยมันรวมศูนย์อยู่ที่ที่ส่วนกลางอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลักแต่ในขณะที่ไอการพัฒนาหรือไอการเจริญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพมันจะต้องถูกกระจายออกไปฉะนั้น ปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาซึ่งเป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเราต้องยอมรับความจริงครับเราเราต้องไม่ปฏิเสธไม่งั้นมันมันจะไม่มีกองทุนเรื่องพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเกิดขึ้นในสังคมพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผมเองก็ตกอกตกใจเวลาที่ที่มาคุยกันเรื่องนี้พิจารณาเรื่องนี้บอกว่าเรามีนักเรียนยากจนพิเศษ definition ของนักเรียนยากจนพิเศษก็คือจนกว่านักเรียนยากจน เพราะมันมีนักนักเรียนยากจนพิเศษและในช่วงสถานการณ์ของโควิดเหล่านี้เผลอๆมันจะมีนักเรียนยากจนพิเศษกว่ามันมาสะท้อนให้เห็นถึงถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาจริงๆซึ่งซึ่งผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะกระจายอำนาจในเรื่องของการบริหารการศึกษาอย่างเหมาะสมผมเชื่อว่าปัญหาการศึกษาไทยเนี่ยก็จะมีปัญหาน้อยลง
เรามีโรงเรียนเนี้ยหลากหลายมากเลยนะครับทั่วประเทศเลยตั้ง สามหมื่น กว่าโรงทั้งระดับเล็กกลางใหญ่เรามีโรงเรียนพิเศษอีกนะครับความสวยงามของการศึกษาไทยก็คือว่าเรามีความหลากหลายในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ครับเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ของโรงเรียนในประเทศไทยนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยที่หลากหลายมากนั้นจะทำอย่างไรครับถึงจะให้ระบบการศึกษาของไทยเราเนี่ยครับนำจุดนั้นเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวัฒนธรรมการศึกษาที่ยั่งยืนได้ร่วมคิดร่วมทำกับชุมชนร่วมแก้ปัญหากับชุมชนแล้วนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นหลักสูตรของชุมชนของท้องถิ่นของโรงเรียนได้นี่คือความสวยงามของการศึกษาไทยครับ
นโยบายแห่งชาติข้อหนึ่งก็คือให้กระทรวงศึกษาเป็นกระทรวงชาติที่ปลอดการเมืองโดยไม่มีนักการเมืองเข้าไปบริหารเป็นระยะเวลา สิบสอง ปีปล่อยให้กลไกของระบบราชการปล่อยให้กลไกของนักการศึกษาเนี่ยบริหารกระทรวงศึกษาเป็นระยะเวลา สิบสอง ปีโดยปลอดการเมือง ไม่ได้หมายความว่าไม่ดูนะ oversee แต่ไม่ไม่ไปไปก้าวก่ายให้ดำรงหลักแนวความคิดในการบริหารนั้นเนี่ยโดยไม่มีแนวคิดใหม่ทฤษฎีใหม่อะไรใหม่ๆเนี่ยเป็นเวลา
อืม
สิบสอง ปีผมผมมีความเชื่ออย่างนี้ครับผมพูดตั้งแต่ต้นว่าบ้านเราเนี่ยมีผู้รู้เยอะมีคนเก่งเยอะไอ้สิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยเราก็มากลับใช้เมื่อเราอายุมากขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นประวัติศาสตร์อันนี้พอเราจะต้องทำในหลักสูตรที่ทำไม
อืม
สิบสอง ปี สิบสอง ปีเพราะมันตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงถึงม หกอ่ะผมเชื่อว่าในกรอบ สิบสอง ปีนี้เนี่ยมันจะเห็นมรรคเห็นผลเลยเห็นความสำเร็จหรือไม่สำเร็จเลยว่าการศึกษาไทยมันจะพัฒนาไป
มีนโยบายที่เรียกว่านโยบายความยั่งยืนครับอาจารย์ทำยังไงถึงจะให้นโยบายความยั่งยืนเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในทุกมิติหรือว่าทุกองค์คพยพของการศึกษาทั้งหมดทั้งมวลนโยบายความยั่งยืนของผมหมายถึงยังไงบ้างก็คือว่าเราจะสร้างคนหรือว่าผลิตคนที่ไปสู่ระบบการศึกษาเนี่ยให้เกิดความยั่งยืนอย่างไรแล้วก็ไม่ไม่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าพอเข้าระบบการศึกษาแล้วเนี่ยมันรู้สึกเฟลมันรู้สึกแย่แต่ก็ต้องพัฒนาเขาให้มีความเป็นผู้นำแล้วก็ไปสร้างผู้นำไปสร้างเครือข่ายให้มันเข้มแข็งมากขึ้นอันที่สองครับผมอยากจะเห็นหลักสูตรท้องถิ่นเกิดขึ้นทุกจังหวัดครับอาจารย์
อยากจะบอกให้รู้ว่าภาคเอกชนเนี่ยบ้านปูก็ดีเซ็นทรัลทรูนะครับก็ดีผมคิดว่าเราทุ่มกันเต็มที่ในเรื่องของการนำความรู้ใหม่ๆทั้งส่วนที่เป็น hard skill เป็นหลักสูตรส่วนที่เป็น soft skill ทางด้านการบริหารจัดการต่างๆนั้นลงไปนะครับผนวกกับสิ่งที่เป็นนโยบายมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการของสพฐเองเนี่ยผมคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นทาง ทางขนาดใหญ่แล้วล่ะที่เราจะไปในอนาคต
เน้นเกี่ยวกับเรื่องของ Child Center ซึ่งเป็น ยุทธศาสตร์อันหนึ่งของของ True Connect อี ดี นะครับ ซึ่งดรวรวุฒิเมื่อกี้พูดไป Child Center มันจะ sensitive ในเมืองไทยมาก เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องความเหลื่อมล้ำมากๆ ผมสังเกตมีข้อสังเกตอย่างเงี้ยถ้าผมถ้าผมเป็นรัฐมนตรี ผมผมเป็นตัวแทนผู้สื่อมวลชนแล้วกัน ไม่อยู่พรรคไหน แต่สื่อมวลชนที่อยู่อยู่ข้างประชาชน ผมมองว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประชุมสภาการศึกษาครุสภากระทรวงศึกษาอะไรก็แล้วแต่ เราประชุมในสิ่งที่พอมัน reach out เป็น final ออกมาว่าจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ทันกับเหตุการณ์สักอันหนึ่งเลย
อืม
เพราะว่าปัญหาจุดอ่อนของเราอันหนึ่งคือเราไม่มี Big Data ที่ real time up to date initiate อันหนึ่งในสภาการศึกษาคือเราจะทำ Big Data ให้มัน up ขึ้นมา อันนี้ข้าราชการไทยเราจะทำงานเป็นแบบลักษณะของ silo base นะครับ คือมันมันไม่ผนึกกำลังกันนะ แล้วผมก็เห็นว่าสภาการศึกษาถ้าจะมีกฎหมายที่ให้นายกเป็นคนบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้างานเป็นยังไงเนี่ย Child Center คือต้องมีระบบ reflection feedback อยู่ตลอดเวลาว่าไอ้ที่เราคิดในห้องประชุมและลงไปที่โรงเรียนเนี่ยมันได้ผลจริงหรือไม่ได้ผลจริง พื้นที่ที่นักเรียนเขาจะ feedback ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ค่อย appreciate หรือว่าไปเปิดพื้นที่ตรงนั้นสักเท่าไหร่